Home Around มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะไหมพามาดูบ้านในโซนบางนากับบ้านเดี่ยว ห้า ห้องนอน บนทำเลเศรษฐกิจใหม่ที่เดินทางสะดวกวัสดุเกินมาตรฐาน ฟังก์ชันยืดหยุ่นที่โครงการ The Treasure Gold ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับยายไหมนะคะ ใน Home Around กับคลิปรีวิวบ้านแล้วก็คอนโดดีๆ จาก Home Buyer นั่นเองนะคะ ตอนนี้ค่ะไหมอยู่ที่โครงการ The Treasure Gold ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดระดับพรีเมียมบนทำเลทอง บางนาตราดกมสามสิบสี่เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังอยู่ใกล้กับพื้นที่เศรษฐกิจใหม่อย่าง ARAYA The Eastern Gateway นิคมอุตสาหกรรมเวลโกค่ะ จะเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิก็สะดวกหรือว่าไปช้อปปิ้งที่เมกะบางนาก็ได้ค่ะ โครงการพัฒนาบนที่ดินรวมประมาณ สามสิบเอ็ด ไร่นะคะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ยูนิตด้วยกันค่ะ ที่นี่มีบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยวนะคะ เริ่มกันที่แบบแรกเลยค่ะ กับแบบชื่อว่า Grand Diamond นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวไทยใหญ่ค่ะ ที่ดินเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางเมตร ฟังก์ชัน ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก แล้วก็จอดรถในร่มได้ สาม คันค่ะส่วนแบบที่สองค่ะ คือบ้านเดี่ยวชื่อว่า Blue Diamond ค่ะ ที่ดินจะเริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสิบเก้า ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ แล้วก็จอดรถ สอง คันค่ะ ส่วนแบบสุดท้ายค่ะ เป็นบ้านแฝดชื่อว่า Double Diamond ค่ะ ที่ดินจะเริ่มต้น สี่สิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก แล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะส่วนที่หมายยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือพื้นที่ของ Clubhouse ค่ะ มีทั้ง Fitness Room แล้วก็สระว่ายน้ำระบบเกลือ แล้วก็มี Co-working Space ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนบรรยากาศจากการทำงานที่บ้าน มาใช้พื้นที่ของ Co-working Space ก็ได้ และมีพื้นที่สวนสีเขียว ซึ่งเชื่อมต่อกันเลยนะคะ เอาไว้ให้เราได้เดินเล่นออกกำลังกาย เพื่อเติมวันว่างๆของเราให้มีความสุขนั่นเองค่ะ เรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยที่นี่ได้มาตรฐานมีทั้งกล้อง ซี ซี ที วี และเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่าส่วนกลางที่นี่ก็ไม่แพงนะคะ สามสิบ บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือบ้านไทยที่ใหญ่ที่สุดในโครงการค่ะ กับแบบบ้านที่ชื่อว่า Grand Diamond ค่ะ ที่ดินจะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยคือ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชัน ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก แล้วก็จอดรถในร่มได้ สาม คันค่ะ การดีไซน์ของบ้านนี้นะคะ ก็จะดูร่วมสมัยค่ะ ดูอบอุ่นนะคะ แต่ว่ามีความภูมิฐานนั่นเองนะคะ ส่วน facade ด้านหน้าเนี่ยเขาจะใช้โทนสีเรียบค่ะ ทำให้บ้านเนี่ยดูดีมากๆนะคะ แต่เขาจะมีการเพิ่ม detail ลูกเล่นของบ้านด้วยกรอบบัวนั่นเองค่ะ ทำให้บ้านมีความหรูหรา ตัวบ้านค่ะก่อสร้างด้วยระบบ Precast นะคะ หลังคาเป็นหลังคา Smart Truss พร้อมกับฉนวนกันความร้อนค่ะ รั้วเนี่ยเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กแบบ Precast นะคะ ใครที่ concern ในเรื่องของระบบก่อสร้างนะคะ ก็อุ่นใจได้เลยค่ะ แถมรอบๆบ้านนะคะ เราก็จะสามารถมีพื้นที่สีเขียวจัดสวนสวยๆ เพิ่มความร่มรื่น และจะบอกว่าบรรยากาศดีลม flow มากๆเลยค่ะ เข้ามาด้านในบ้าน Grand Diamond นะคะ ประตูทางเข้าที่นี่นะคะ ก็จะเป็นประตูบานผลักค่ะ ไซส์ขนาดใหญ่เลยนะคะ ด้านข้างก็จะมีช่องแสงให้ด้วย พอเราเข้ามาด้านในอะค่ะ เราก็จะเจอกับพื้นที่ foyer ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ต้อนรับที่ขนาดกว้างขวางเลยนะคะ ด้านนี้เนี่ยเราอาจจะบิวเป็นตู้เก็บรองเท้า เป็นชั้นวางรองเท้านะคะ หรืออาจจะติดกระจกสักบานไว้ดูความเรียบร้อยก่อนออกจากบ้านก็ได้ ถ้าบ้านไหนมีของสะสมอาจจะเป็นตู้โชว์ art toy เก๋ๆด้านหน้าตรงนี้หมายว่าก็เหมาะค่ะ เข้ามาที่นี่นะคะ ใหม่ชอบการดีไซน์ออกแบบของเขานะคะ การตกแต่งภายในมันสวยมากๆเลยค่ะ ที่เห็นนี้คือเขาแต่งให้ดูเป็นไอเดียนะคะ ถ้าเราอยากจะทำแบบนี้ก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่า floor to ceiling อะค่ะ ชั้นล่างใครอยากจะ drop ฝ้าแบบในบ้านตัวอย่างสามารถทำได้ เขาให้ floor to ceiling นะคะ อยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรค่ะ จะติด chandelier แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ลักษณะแปลนของบ้านเนี่ยเขาจะเป็นแบบ open space นะคะ ก็คือเปิดโล่งเชื่อมพื้นที่ถึงกันหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น living นะคะ dining ยาวไปจนถึงพื้นที่ของห้องครัวนั่นเองนะคะ พื้นด้านล่างอะค่ะ จะเป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโตไซส์ หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร อันนี้คือเช็ดล้างทำความสะอาดถูดูแลบ้านได้ง่าย แล้วก็สะดวกด้วยนะคะสำหรับโซน living ค่ะ โซนนี้เนี่ยถือว่าเป็น living ไซส์ใหญ่ๆค่ะ ที่เราจะวางโซฟานะคะ จะเป็น L shape ค่ะ เป็น หก ที่นั่งก็สามารถวางได้นะคะ หรือว่าจะแบบบ้านตัวอย่างได้เลย นี่คือโซฟาตัวใหญ่ๆ Coffee table ได้นะคะ จะมีโต๊ะด้านข้างโซฟา วางโคมไฟสวยๆก็ได้ค่ะ ไม่ชอบตำแหน่งของ living นี้อย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะมองเห็นพื้นที่สีเขียวทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ ต้องบอกว่าโครงการนี้เขาให้หน้าต่างขนาดใหญ่เลยค่ะ ใหญ่เนี่ยเทียบเท่ากับประตูเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะเพิ่มพื้นที่ส่วนด้านข้างบ้าน มีเฉลียงนะคะ หรือว่าจะทำเป็น terrace ออกไปเพื่อรวมพื้นที่ indoor outdoor เวลาที่มีปาร์ตี้ค่ะ เราสามารถจอยกันได้หมายว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆค่ะ มาดูพื้นที่ dining กันค่ะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหาร หกถึงแปด ที่นั่งได้กำลังดีเลยนะคะ แล้วก็มี space เหลือโดยรอบสามารถจะเดินได้นะคะ หก ที่นั่งแบบไซส์ใหญ่ๆในบ้านตัวอย่างสวยเลยค่ะ จะติดไฟแบบนี้หมายว่าก็เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะ บริเวณนี้นะคะเขาจะมีหน้าต่างอยู่โซนด้านหลังเนี่ยให้ถึง สอง บานด้วยกัน ด้านล่างเขาเพิ่มช่องแสงทำให้แสงสว่างจากธรรมชาติสามารถส่องเข้ามาได้ ถ้าใครที่ชอบทำสวนโดยรอบนะคะ ด้านหลังเพิ่มพื้นที่สีเขียวค่ะ ทานข้าวไปมองเห็นวิวหลังบ้านไปสบายตามากๆค่ะ ส่วนห้องครัวนี่เลยค่ะ โครงการนะคะเขาจะมีห้องครัวไว้ให้นะคะ มีประตูบานปิดนะคะ ป้องกันไม่ให้กลิ่นที่เราทำอาหารเนี่ยออกมารบกวนโซนด้านในบ้านค่ะ ขนาดของห้องครัวแบบบ้าน Grand Diamond นะคะ ก็มีพื้นที่กว้างขวางเลยค่ะ เหมาะกับครอบครัวขนาดใหญ่ที่ชอบการ ทำครัวไทยนะคะ จะทำเคาน์เตอร์ครัวได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ถ้าต้มผัดแกงทอดเนี่ยทำได้เต็มที่เลยนะคะ ฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็จะมีส่วนของอ่างล้างจานเนาะ ตรงนี้จะมีหน้าต่างนะคะ บานใหญ่เนาะ เวลาที่เราทำกับข้าวก็สามารถที่จะเปิดระบายอากาศได้เลย จะวางเครื่องซักผ้าแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ ตรงนี้จะไว้ cooking ก็ได้นะคะ สามารถจะเจาะพัดลมระบายอากาศติด hood ดูดควันได้ และยังมีพื้นที่เหลือๆนะคะ ที่เราจะสามารถวางตู้เย็นไซส์ใหญ่ๆอะค่ะ ได้แบบนี้เลยนะคะ เปิดหยิบของได้สะดวกด้วย คนนึงค่ะ อยากจะหยิบของในตู้เย็น ส่วนอีกคนนึงก็สามารถที่จะทำอาหารนะคะ อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้ได้ ถือว่าห้องครัวที่เนี่ยเขาให้ space ที่สามารถที่จะเติมความสุขให้กับสมาชิกในครอบครัว หรือว่าใครที่ชื่นชอบการทำอาหารนะคะ ก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ทำอาหารได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ด้านหลังตรงนี้ค่ะที่เห็นเป็นประตูที่เปิดเชื่อมไปบริเวณลานซักล้างค่ะ แบบบ้าน Grand Diamond มีทั้งหมด ห้า ห้องนอนนะคะ ห้องนอนที่ ห้า อยู่ที่ชั้นล่างห้องนี้แหละค่ะ เป็นห้องหนึ่งเลยที่ใหม่ชอบมากๆนะ อย่างในบ้านนี้นะคะ เขาก็ปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นห้องทำงานค่ะ เป็นห้องที่เราสามารถจะใกล้ชิดกับธรรมชาติได้ มองเห็นนะคะสวนสีเขียวทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างบ้าน เขามีหน้าต่างขนาดใหญ่ด้านล่างเนี่ยเพิ่มช่องแสงให้อีกนะคะ เป็นห้องทำงานดีเลยค่ะ ทำงานไปมองเห็นพื้นที่สีเขียวไปสบายตา ถ้าไม่ทำเป็นห้องทำงานจะทำเป็นห้องของสมาชิกตัวน้อยก็ได้ บางคนไว้เป็นห้อง home theater ส่วนตัวในบ้าน ถ้ามีสัตว์เลี้ยงห้องนี้เป็นห้องของสัตว์เลี้ยงหมายว่า work เลยนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าตามแปลนเดิมเลยของบ้านก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นห้องนอนนะคะ จะเป็นห้องนอนแขกหรือห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ เพราะว่าท่านไม่ต้องขึ้นแล้วก็ลงบันได อีกอย่างหนึ่งเลยคือติดกันค่ะ จะเป็นห้องน้ำใช้งานสะดวกเลยค่ะ แยกระหว่างโซนแห้งแล้วก็โซน shower นะคะ สุขภัณฑ์เป็นของคอตโต้ค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างนะคะ เปิดระบายอากาศลดความอับชื้นด้วยค่ะ บันไดที่นี่ให้เป็นพื้นไม้จริงค่ะ แข็งแรงไม่ยวบเลยนะคะ แล้วก็เดินได้เต็มเท้าด้วยเข้าชุดกันมากๆเลยกับราวจับบันไดให้ feel อบอุ่นแล้วก็ homey นะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะที่ทำให้ชั้นสองของแบบบ้าน Grand Diamond เนี่ยเขาเปลี่ยน mood and tone ของบ้าน เพราะว่าให้พื้นเป็น เอส พี ซี ลายไม้นั่นเองนะคะ เป็นชั้นแห่งการพักผ่อนจริงๆค่ะ มีสี่ห้องนอนทุกๆห้องนอนเนี่ยจะมีห้องน้ำส่วนตัวให้นะคะ และที่หมายยืนตรงนี้นะคะ เป็นโถงทางเดินค่ะ ขนาดค่อนข้างกว้างนะคะ จะปรับเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้นะคะ ติดแกลเลอรี่ก็ได้ จะบิ้วเป็นชั้นวางหนังสือ หรือว่าเป็นตู้โชว์เก็บของสะสมไหมว่าก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะ ส่วนห้อง Master Bedroom อยู่ด้านนี้ค่ะ ห้อง Master Bedroom ขนาดใหญ่โปร่งๆกว้างๆค่ะ นี่คือห้องที่ใหม่เชื่อว่าหลายคนถ้ามาดูบ้านของจริงอะเราต้องชอบมาก เพราะว่าสามารถจะจัดพื้นที่ต่างๆได้ แล้วมีระเบียงส่วนตัวด้วยค่ะ ระเบียงขนาดใหญ่เลยนะคะ พร้อมประตูกระจกสไลด์บานใหญ่ แล้วก็มีช่องแสงด้านข้างให้อีกนะคะ กลางวันอ่ะเราแทบจะไม่ต้องเปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวใหม่จะปิดให้ดูนี่ค่ะ แสงสว่างจากธรรมชาติเข้ามาได้เพียงพอเลย ใครที่อยากจะแบบ ดูพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าตอนเย็นอยากจะได้อีก feel หนึ่งของบ้านยืนที่ระเบียงตรงนี้หมายว่าตอบโจทย์เลยนะคะ ห้องที่เนี่ยค่ะเราสามารถวางเตียงนอนไซส์ใหญ่นะคะ king size ได้ เพิ่มความสวยของห้องนอนมีโต๊ะข้างเตียงค่ะ จะวางโคมไฟหรือว่าจะกันดอกไม้แบบนี้ work เลยปลายเตียงก็มีทีวีจอใหญ่ๆ ติดตั้งเอาไว้ดูหนังในห้องได้เลยนะคะ ส่วนอีกมุมนึงไหมเชื่อว่าสาวๆต้องชอบแน่นอนก็คือ walk-in closet ค่ะ เราจะบิวตู้เสื้อผ้านะคะ เก็บเสื้อผ้าสูงจรดฝ้าเพดานแบบในบ้านตัวอย่างอีกผนังหนึ่งค่ะ บิวเก็บตู้กระเป๋าแบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วนด้านนี้เขาจะมีหน้าต่างไว้ให้นะคะ แสงสว่างจากธรรมชาติส่องเข้ามา เราก็บิวบริเวณนี้นะคะ ให้กลายเป็นโต๊ะเครื่องแป้งสำหรับสาวๆได้เลย แต่งหน้าได้แสงสว่างจากธรรมชาตินะคะ มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ อีกอย่างหนึ่งค่ะ บริเวณนี้เนี่ยจะติดกันเลยนะคะ กับห้องน้ำในห้อง Master Bedroom เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ค่ะ เราจะวาง bathtub แบบในบ้านตัวอย่างก็ได้นะคะ แยกระหว่างโซนแห้งโซนเปียกเอาไว้ให้ สามารถใส่พวกฉากกั้นหรือว่า shower box ได้เลย มีหน้าต่างค่ะ เปิดระบายอากาศลดความอับชื้นในห้องน้ำ แล้วทางโครงการก็เดินระบบไฟไว้รองรับการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ ส่วนห้องนี้คือห้องนอนที่สองค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งห้อง Master Bedroom ก็ได้นะคะ เพราะว่าลักษณะห้องเขาเนี่ยเป็นห้องเปิดโล่งที่เราสามารถจะแบ่งเป็นโซนนอนแล้วก็เป็นโซน walk-in closet ได้นะคะ ตำแหน่งห้องเนี่ยอยู่โซนด้านหน้าเหมือนกันเลยค่ะ มองเห็นวิวด้านหน้าบ้านได้แบบสบายตามากๆเลยนะคะ โซนนอนค่ะ วางเตียงนอนไซส์ใหญ่ๆ king size queen size มีโต๊ะข้างเตียงได้เลย อีกหนึ่งไอเดียที่ดีนี่ค่ะ เราสามารถนะคะจะบิวแบ่งโซนนอนกับ walk-in closet ได้แบบนี้ละค่ะ เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ บิวตู้เสื้อผ้าสูงจรดฝ้าเพดาน เก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋าเดินทางได้ดีด้วย ที่สำคัญมีห้องน้ำส่วนตัวขนาดกว้างขวางแยกโซนแห้งโซนเปียกเอาไว้ให้ใส่ฉากกั้นไว้ว่า work เลยค่ะ และมีหน้าต่างระบายอากาศลดความอับชื้นในห้องน้ำได้ด้วยค่ะ ห้องนอนที่สามและห้องนอนที่สี่เนี่ยจะอยู่โซนด้านหลังของบ้านนะคะ ก็จะเงียบสงบเป็นส่วนตัวค่ะ มีห้องน้ำส่วนตัวแยกโซนแห้งโซน shower ไว้ให้ ส่วนพื้นที่ของโซนนอน วางเตียงนอน สาม ฟุตครึ่งไปจนถึง ห้า ฟุตได้นะคะ มีพื้นที่วางเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆได้ครบเลยค่ะ โครงการตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพย่านเศรษฐกิจใหม่บางนากมสามสี่บางพลีน้อยค่ะ และยังอยู่ใกล้กับทางด่วนบูรพาวิถีและมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด เดินทางเข้าเมืองก็สะดวกหากวันหยุดอยากจะไปพักผ่อนที่ชลบุรีก็เดินทางไปได้นะคะ นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับแหล่งอุตสาหกรรมที่รายล้อมไปด้วยความสะดวกสบายที่ให้ทุกความต้องการค่ะ และอยู่ใกล้กับศูนย์การค้าเมกะบางนา เซ็นทรัลวิลเลจเอาท์เลท โรงพยาบาลไทยนครินทร์ โรงพยาบาลปรินซ์สุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เวอร์โซอินเตอร์เนชั่นแนลสคูล โรงเรียนนานาชาติคอนคอร์เดียน และสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิค่ะ ได้ชมแบบนี้แล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านบนทำเลทองบางนากม สามสิบสี่ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังแรก ครอบครัวขนาดเริ่มต้นไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่ที่ต้องการความสงบ ฟังก์ชันในบ้านมีความ flexible ปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์นะคะ แนะนำเลยค่ะ โครงการ The Treasure Go นะคะ ตอนนี้เนี่ยราคาเปิดตัวนะคะ อยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ส่วนบ้าน type ใหญ่ที่สุดกับแบบบ้าน Grand Diamond ที่ใหม่พามาดูวันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งตอนนี้แอบกระซิบบอกทุกคนเลยนะคะ ว่าเขามีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษมอบให้ด้วย แค่มาเยี่ยมชมนะคะ และพูดคุยที่โครงการในช่วงเวลา เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะ รับรองเขามีโปรดีๆจัดเต็มแน่นอน ไหนๆวันนี้ใหม่ก็พาเดินชมแล้วนะคะ รู้สึกหิวมากๆเลยใหม่บอกเลยว่าทำเลนี้เนี่ยเราสามารถจะ หาร้านอาหารอร่อยๆ วันนี้จะพาไปที่ที่หนึ่งค่ะ เขามีหลายร้านให้เราเลือกเลย พากันไปทั้งครอบครัวทานได้สบายๆเลยค่ะ เห็นร้านอาหารเยอะๆแบบนี้นะคะ ใหม่ไม่ได้อยู่ที่ Avenues นะคะ แต่ว่าตอนนี้ใหม่อยู่ที่ปั๊มปตทบางนาตราดกมสามสิบสี่ค่ะ ที่นี่นะคะถือว่าเป็นปั๊มหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ พื้นที่เยอะนะคะกว่า สิบ ไร่เลยค่ะ แล้วก็มีร้านอาหารให้เลือกหลากหลายเลย จะเป็นอาหารไทย อาหารจีน อาหารฝรั่ง หรือว่าเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ จะเรียกว่าเป็น community ใหม่ก็ไม่ติดนะคะ ส่วนร้านที่ใหม่จะพามาทานวันนี้นะคะก็คือ เอส แอนด์ พี ค่ะ ชื่อนี้มันเป็นชื่อที่หลายๆคนคุ้นหูอยู่แล้วแน่นอน ใครจะมาซื้อขนมซื้อเบเกอรี่ซื้อเค้กก็ได้ วันนี้พามาทานอาหารที่นี่เพราะว่าเป็นร้านร้านหนึ่งนะคะ ที่สามารถพาครอบครัวมาทานได้รสชาติอาหารอร่อยถูกปากราคาก็สบายกระเป๋าค่ะ ก่อนกลับก็แวะทานเครื่องดื่มที่อเมซอนนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ นี่คือภาพรวมของโครงการ The Treasure Go นะคะ ส่วนรายละเอียดของโครงการใหม่จะแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ ฝากติดตามทุกๆช่องทางของ Home Buyer ด้วย และเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ